หอแก้วสูงเฉียดฟ้า ภูผาเทิบแก่งกระเบา แปดชนเผ่าพื้นเมือง ลือเรื่องมะขามหวาน กลองโบราณลำเลิศ ถิ่นกำเนิดลำพญา ตระการตาชายโขง เชื่อมโยงอินโดจีน มุกดาหารเป็นจังหวัดชายแดนแห่งสำคัญ เป็นที่ตั้งของสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองของประเทศไทย ซึ่งเปรียบเป็นประตูที่เปิดไปสู่กลุ่มประเทศอินโดจีน และเป็นแหล่งก่อกำเนิดของบริษัทซิกทีนเฮอร์เบิลอินเตอร์เนชั่นแนล ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยเก้า หมู่ที่ เก้า ตำบลนาสะเม็ง อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหาร โดยมีท่านประธานยุทธนาแสงเลิศ นักบริหารมือทองสมองเพชร ประสบความสำเร็จในธุรกิจขายตรงหลายบริษัท ภายใต้แนวคิดธุรกิจสายพันธุ์ใหม่ที่ทุกคนใฝ่ฝัน ด้วยเจตนารมณ์ที่ต้องการอยากให้ทุกคนรับรายได้อย่างต่ำวันละ สองพัน บาทขึ้นไป ด้วยความมั่นคง ทำง่ายได้จริง และ เอ็ม ดี ณัฐพัฒน์รุ่งเรืองกิจา เป็นกรรมการผู้จัดการ ท่านประดิษฐ์แดนหงศรี อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรี เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ทนายเอกประดิษฐ์ประกอบสาย เป็นทนายประจำบริษัท บริษัทซิกทีนเฮอร์เบิลอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย จดทะเบียนการประกอบธุรกิจขายตรงถูกต้องตามกฎหมาย ผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ทำมาจากสมุนไพรทุกชนิดของบริษัทซิกทีนเฮอร์เบิลอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด รีเอ็ม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมีส่วนผสมหลักคือเห็ดหลินจือแดง ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยชะลอความแก่ ชะลอวัย ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้แข็งแรง ต่อต้านมะเร็ง กระตุ้นให้เม็ดเลือดขาว สร้างสารต้านมะเร็ง แก้พิษจากรังสีคีโม ช่วยบำรุงตับ ไต หัวใจ ม้าม ปอด ช่วยยับยั้งเชื้อไวรัสเอดส์ อีสุกอีใส งูสวัด สะเก็ดเงิน ช่วยบรรเทาอาการโรคริดสีดวงทวาร ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดตามข้อ ช่วยสลายใยแผลเป็น หรือพังผืดหดยืด ปวดประจำเดือน ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยควบคุมอาหาร อาการเบาหวาน รีเอ็ม ยังมีสารสกัดจากโสม ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นยาอายุวัฒนะ บำรุงเลือด บำรุงร่างกาย ช่วยในการสลายลิ่มเลือด ลดไขมันในเลือด ช่วยกระตุ้นตับอ่อน ช่วยสร้างอินซูลินได้ ช่วยกระตุ้นกระดูก สร้างเม็ดเลือดได้ดีขึ้น สร้างเม็ดเลือดแดง สารสกัดจากถั่วเหลือง ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ ลดไขมันในหลอดเลือด ช่วยลดอาการเกิดโรคมะเร็งเต้านม ต่อมลูกหมาก ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ช่วยป้องกันการขาดแคลเซียม ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคริดสีดวงทวาร ช่วยรักษาแผลเน่าเปื่อย สารสกัดจากใบแปะก๊วย เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความชรา ป้องกันโรคมะเร็ง ช่วยบำรุงสมอง ป้องกันโรคสมองเสื่อม ช่วยลดอาการตะคริว เจ็บกล้ามเนื้อ วิงเวียน หูอื้อ ช่วยป้องกันโรคศูนย์กลางจอประสาทตาเสื่อม เบาหวานขึ้นตา สารสกัดจากหอยนางรม ช่วยเพิ่มความรู้สึกทางเพศ ในผู้ชาย ป้องกันการเป็นหมันในผู้ชาย ป้องกันโรคต่อมลูกหมากโต อักเสบ ป้องกันการเสื่อมของเซลล์ต่างๆ โคเอนไซม์คิวเทน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจ ช่วยยับยั้งการจับตัวเป็นก้อนแข็งของเลือด ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันความเสื่อมของเซลล์ และสิ่งที่มีความจำเป็นต่อการสร้าง ดี เอ็น เอ ช่วยเพิ่มการทำงานของสมอง ช่วยเพิ่มการตื่นตัวทางจิต ช่วยป้องกันมะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก ช่วยลดอาการอักเสบ และโรครูมาตอยด์ รีทาร่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เร่งกระบวนการเผาผลาญไขมันเก่า ลดการสร้างไขมันใหม่ ขับไขมันส่วนเกินออก ลดการดูดซึมของไขมัน ประกอบไปด้วยถั่วขาว ซึ่งมีคุณสมบัติยับยั้งขบวนการสร้างไขมันใหม่ ช่วยลดความอยาก ทำให้อิ่มนาน ช่วยควบคุมสมดุลระดับน้ำตาลในเลือด สารสกัดจากเปลือกสน ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นเหตุของความแก่ชรา และความเสื่อมต่างๆ ช่วยลดปริมาณ การสร้างเม็ดเลือดสีผิว สีดำ ช่วยสร้างคอลลาเจน ชะลอความเหี่ยวย่น ช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรง ส้มแขก ช่วยดักจับแป้งและไขมันจากอาหารที่รับประทานเข้าไป ช่วยเร่งกระบวนการเผาผลาญอาหาร ช่วยทำให้ลำไส้เคลื่อนไหวตัวได้เร็วขึ้น และขับไขมันออก มะขามป้อม ช่วยให้ชุ่มคอ แก้คอแห้ง ละลายเสมหะ ช่วยยับยั้งความเป็นพิษต่อตับและไต มีฤทธิ์ต้านเชื้อไวรัสได้ดี มีฤทธิ์ต้านการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร คลอลาเจนจากปลา ช่วยฟื้นฟูผิวให้ชุ่มชื่น เรียบเนียน ไม่หยาบกร้าน ช่วยบำรุงผิวพรรณ เล็บ เส้นผม และกระดูก ข้อต่อ ช่วยเร่งในการสร้างกล้ามเนื้อ ให้เผาผลาญไขมันอย่างมีประสิทธิภาพ มิราแมน สุดยอดกาแฟสำหรับท่านชาย ที่ช่วยคืนความมั่นใจสู่ท่านชาย สดชื่น ตื่นตัว ช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ปรับสภาพฮอร์โมนเพศชาย เสริมพละกำลังอย่างต่อเนื่อง คืนความสมดุล ไม่ใช้สารออกฤทธิ์ต่อระบบประสาท สำหรับทุกเพศทุกวัย กาแฟท่านชายมิราแมน ประกอบไปด้วยผงโสม ที่ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยรักษาอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ ลดอาการวูบวาบในวัยหมดประจำเดือนและวัยทองได้ ผงกระชายดำ ช่วยบำรุงฮอร์โมน บำรุงสมรรถภาพทางเพศ บำรุงหัวใจ บำรุงโลหิต บำรุงประสาท บำรุงธาตุ บำรุงผิวพรรณให้สดใส รากปลาไหลเผือก ช่วยบำรุงสมรรถภาพทางเพศ ช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ช่วยต้านมะเร็ง และต้านเชื้อไวรัส มากระทืบโรง ช่วยบำรุงกำลัง บำรุงธาตุ ที่สำคัญ ช่วยบำรุงความกำหนัด ช่วยต้านมะเร็งในลำไส้ แอล อาร์จินีน ช่วยกระตุ้นร่างกาย ช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต เข้าสู่ระบบต่างๆ ช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดใส ช่วยชะลอความชรา ซิงค์อะมิโนแอซิดคิเลต ซึ่งเป็นกรดอะมิโน ช่วยเผาผลาญไขมัน สลายไขมันเก่า ช่วยเพิ่มการทำงานของโกรทฮอร์โมน เจน่า ส่วนผสมหลักของเจน่า มีสารสกัดจากดอกดาวเรือง ที่ช่วยป้องกันจอประสาทตาเสื่อม ช่วยป้องกันต้อหินต้อกระจก ช่วยเรื่องตาเจ็บตาบวม ตาแดง ช่วยอาการวิงเวียนศีรษะ ช่วยในการฟอกเลือด สารสกัดจากพืชตระกูลส้ม ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญอาหารที่รับประทานเข้าไป ช่วยเผาผลาญแคลอรี่ที่เกินความจำเป็น ช่วยเพิ่มพลังให้กับร่างกาย ช่วยควบคุมและลดการอยากของอาหาร สารสกัดจากโกจิเบอรี่ ช่วยลดการอักเสบของไขข้อ บำรุงสายตา ช่วยป้องกันการเสื่อมของเลนตา ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ต้านเซลล์มะเร็ง ช่วยเสริมความจำและคลายเครียด ช่วยระบบเจริญพันธุ์ สารสกัดจากบลูเบอร์รี่ ช่วยบำรุงสุขภาพของสายตา ช่วยป้องกันโรคดวงตาเสื่อม ช่วยระบบหมุนเวียนของเลือด ช่วยผ่อนคลายความเหนื่อยล้าของสายตา ลดปัญหาความจำเสื่อม ช่วยเผาผลาญไขมัน ช่วยเสริมภูมิต้านทาน ป้องกันหวัด เบต้าแคโรทีน ช่วยต้านอนุมูลอิสระ บำรุงสายตา บำรุงร่างกาย ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยป้องกันความเสื่อมของเซลล์ และสิ่งที่มีความจำเป็นต่อการสร้าง ดี เอ็น เอ ช่วยเพิ่มการทำงานของสมอง ช่วยเพิ่มการตื่นตัวทางจิต ช่วยป้องกันมะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก ช่วยลดอาการอักเสบและโรครูมาตอยด์
ครีมเมยาที่สุดของครีมมาร์กหน้าขาวใสที่มีส่วนผสมหลักคือแอลโลส กลูตาไทโอน ถั่วเหลือง น้ำมันจากมะกอก น้ำมันรำข้าว วิตามินซี ที่ช่วยเสริมสร้างชั้นผิวให้ขาวเรียบเนียนและเปล่งปลั่ง เร่งฟื้นฟูผิวให้กลับสู่ความอ่อนเยาว์ ซ่อมแซมผิวที่เสื่อม เพิ่มความชุ่มชื่น และความแข็งแรงให้กับผิว ช่วยให้ผิวดูสดชื่น ป้องกันไม่ให้เกิดริ้วรอย ครีมเมยายังประกอบไปด้วยไวน์แยม ไส้กรอกแอฟริกา ชาเขียว เบเบอรี่ สาหร่าย ไข่ปลาคาเวียร์ ที่ช่วยฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ผิว เพิ่มการไหลเวียนของโลหิต ช่วยยกกระชับ และสร้างความยืดหยุ่นให้กับผิว ป้องกันผิวจากแสงแดด ที่สำคัญ ไข่ปลาคาเวียร์ ยังช่วยในการลดเลือนริ้วรอย รวมถึงสารสกัดจากขมิ้นและมันเทศ ที่ช่วยลดอาการเสื่อมสลายของคอลลาเจนในชั้นผิว มีคุณสมบัติในการลดการอักเสบของผิว และต้านเชื้อจุลินทรีย์ สาเหตุหลักของการเกิดปัญหาสิวอักเสบ เมย่าทรี เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคปัจจุบัน คุณสมบัติแบบ ทรี อิน วัน ที่เป็นทั้งผลิตภัณฑ์ผิวหน้าและผิวกาย ผสมสารป้องกันแสงแดดและครีมรองพื้นที่รวมอยู่ในกระปุกเดียว จะช่วยให้ผิวขาวสว่างใส ลดรอยเหี่ยวย่น มีส่วนผสมจากใยไหมทองคำ กุหลาบพันปี ประกอบด้วยส่วนผสมทางธรรมชาติที่ช่วยบำรุงผิวคือเซลิซีน และไฟโปรตีน มีคุณสมบัติช่วยให้ผิวกระจ่างใส รูขุมขนกระชับ เติมเต็มร่องลึก และริ้วรอย ลดอาการอักเสบของสิว ป้องกันแสงแดด โดยมีค่า เอส พี เอฟ หกสิบ ในการป้องกันรังสี ยู วี จากแสงแดด พร้อมด้วยครีมรองพื้นที่เบา กันน้ำ ติดทนนานทั้งวัน ไม่เหนียวเหนอะหนะ สบู่ทองคำเมยาเป็นสบู่ที่ทำความสะอาดผิวหน้า สูตรอ่อนโยน พร้อมบำรุงผิวพรรณให้แลดูเปล่งปลั่ง โดยสารสกัดจากไข่มุกทองคำที่ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิว ด้วยกรดอะมิโน พร้อมดูดซึมสารพิษจากผิว ด้วยคุณค่าแคลเซียม ช่วยเติมความชุ่มชื่น ด้วย olive oil น้ำผึ้งช่วยปรับผิวให้เรียบเนียน ปรับความสมดุลผิว และกระชับรูขุมขน ให้ผิวสวยใส และดูสุขภาพดี ด้วยคุณค่าของวิตามิน บี สาม และวิตามิน อี ส่วนผสมหลักของสบู่ทองคำเมยา ไข่มุกดำ ที่ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสเรียบเนียน ช่วยสร้างเซลล์ผิวใหม่ ช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดเลือดสี เมลานิน น้ำผึ้งช่วยบำรุงให้ผิวขาวกระจ่างใสอมชมพู ช่วยทำให้ผิวหน้าเนียนนุ่มชุ่มชื่น และอ่อนโยน น้ำมันมะกอก ช่วยขจัดสิ่งสกปรกและสารพิษที่อยู่ในร่างกาย ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสชุ่มชื่น และลดริ้วรอย ช่วยทำให้ผิวสดชื่น ดูเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวล กลีเซอรีนเป็นไขมันที่สกัดจากพืช ช่วยทำให้หล่อลื่นเหมือนมอยเจอไรเซอร์ ช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นอ่อนโยน
บริษัทซิกทีนเฮอร์เบิล อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด เราพร้อมแล้วที่จะนำพาทุกท่านไปสู่ความสำเร็จ เพิ่มรายได้ สร้างความแข็งแกร่งในธุรกิจ แล้วคุณล่ะ พร้อมจะก้าวไปกับเราหรือยัง